สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้เข้าสวน เข้าสวนมาเก็บอันอิหยังก็ผักมันถี่แฮงพี่น้อง มันถี่แฮงก็เลยเบิ่งข้างหลัง สองสาม สามกระถางเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือไอ้อิหยังก็ไอ้คะน้าพี่น้องจ้า มันถี่หลาย แล้วก็สองกระถางนี่ก็เป็นกวางตุ้ง อันเม็ดผักเก่าแต่ปีกายนี่ว่าสิบ่เกิด แล้วก็บัดทีนี้โห้ยไวโพด แล้วบัดทีนี้ย้านมันนั่น อากาศมันหนาวจั่งซี้แหม มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นแหละพี่น้องจ๋า ก็สิได้เก็บตัวบาดนี้ละเบิ่ง อุ๊ย ตัวอะไรอยู่ข้างหลังใบนี้ อื้อหือ กระเด็นกระดอน เดี๋ยวเบิ่งนี่พี่น้อง ใบแหว่งเบิด อันเขาเอิ้นหยัง ไอ้โตทากกินเพิ่น ถี่หลาย เก็บออกมันจักหน่อยแล้วเบิ่งใบแหว่งใบเบิ่งเบิด มื้อวานบ่ได้เข้ามาเบิ่ง มื้อวานฝนตกก็เลยบ่ได้เข้ามาเบิ่ง มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาเบิ่งนาง เบิ่งแหน่ ถอนสิถอน ถอนรากถอนโคนให้เบิ่งพุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ นี่ เดี๋ยวเบิ่ง ผักปลอดสาร ผักปลอดสาร เดี๋ยวไปเอากรรไกรตัดกัน โอ้ย ผักปลอดสาร นี่จ้า เห็นไหม ได้มาแล้วหนึ่งสวนนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ เสียงเขาเจ้าอันตัดหญ้าตัดเออ นี่ก็ตัดเอามันจังซี่โลดแล้วพี่น้อง รีบตัดก่อน รีบกินก่อน เขาเอิ้นหยัง ตัวนั้นตัวทากจะมา กินมันอ่อนๆ ล่ะ ปลูกใหม่ก็ได้ คะน้ากะบ่อยากพากพี่น้องเอ้ย คะน้า มันสิได้ปลูกใหม่ให้ได้บุ <laughs> อันนี้คือคะน้าจ้ะ เบิ่งส่ำไม้จิ้มแข้วนี่พี่น้อง แล้วเบิ่ง เห็นบ่ นี่ โอ้ย พี่น้องงามหลาย พุ้นนะ ตัดเอา คักๆ สิได้ปลูกใหม่ พุ้นนะ เฮีย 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 ตกใจ อย่าแหยงมาก จะเอาให้ดูพี่น้องจ๋า สลัดแนวตัก <laughs> นี่แหละตัว เขาเอิ้นอีหยัง ตัวน่ารังเกียจนี่แหละ นี่ ตกใจเบิด นี่ นี่แหละที่มันมากิน เขาเรียกอะไร ตัวที่มันมากินผัก ทำลายผักเราน่ะ คืนเดียวมันเอาเบิดอาญะเลยนี่ คืนเดียวมันสามารถกินเบิด อันเขาเอิ้นหยังก็กินเบิด กินเบิดถาด เฮ้ย พุ้นน่ะ อุ้ย กินจนขี้เขียวเนาะมึง ตกใจเมื่อกี้นี่ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ฮ้องบ่เพราะ ฮ้องบ่ม่วน ตกใจเนาะสู นี่ มันบ่แม่นพีไปพีมาไปจับถืกอีก มันถี่ ที่ปลูกใหม่ หลกออก หลกออกปลูกใหม่เลยจ้า พุ้นน่ะ นี่ นี่ก็คือผักคะน้าจ้าพี่น้อง พอแล้วล่ะพี่น้อง หลายแล้ว ไปแล้วพี่ๆ จ้า สำหรับพี่ๆ ผู้ใดมักคลิปนี้เด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องสาวไทยไกลบ้านแหน่เด้อจ้า มื้อนี้มาเก็บผักไปใส่ต้มมาม่าบ่ หรือบ่ซั้นกะไปลวกกินกับป่นกับแจ่วพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้กะลาพี่ลาน้องไปแล้วเด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ